พี่น้องทุกคนดูที่มือซ้ายของตัวเองถ้านิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้แสดงว่าคุณมีรูปแบบมือแบบที่หนึ่งพี่น้องที่มีรูปแบบมือแบบที่หนึ่งรีบเข้ามาฟังรายละเอียดคนที่นิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้เป็นคนที่มีรูปแบบมือที่หายากคนแบบนี้มีความชัดเจนในความถูกผิดให,ญญให้ความสําคัญกับคําสัญญาให้ความสําคัญกับความรู้สึกใจกว้างกับคนอื่นใจกว้างกับเพื่อนชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่บางครั้งอาจจะมีอารมณ์ไม่ดีเมื่อโกรธขึ้นมาถึงแม้จะอารมณ์ร้อนแต่ไม่มีเจตนาร้าย ดังนั้นอาจจะทําให้คนอื่นไม่พอใจได้ต้องระวังให้ดีคุณจะพบเจอือสามสิ่งหนึ่งคือจะได้รับโอกาสทําอะไรก็ราบรื่นสองคือจะพบเจอือคนหนึ่งเขาจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคแต่จะมีคนหนึ่งทําลายโลกของคุณดังนั้นต้องระวังให้ดีถ้าคุณยังอยู่ในช่วงที่สับสนไม่รู้จะทํายังไงดียังไม่ได้อะไรยังไม่มีอะไรเก็บอาจารย์แนะนําว่าคุณต้องเอาที่พวงกุญแจเหรียญห้าจักรพรรดิที่ผ่านการปลุกเสกแล้วกลับไปแกวนที่พวงกุญแจหรือใส่ไว้ในเสื้อผ้าที่่่่ไไไมคอออยยยด้้ใสตงเเาากกกลับกับปนนนยยน จะช่วยให้คุณหาเงินได้มากและเก็บเงินได้มีความสุขในชีวิตเปลี่ยนแปลงโชคชะตาพวงกุญแจที่พกติดตัวหรือใส่ไว้ในกระเป๋าจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงคนไม่ดีแก้ปัญหาชีวิตราบรื่นสมวังทุกอย่างถ้าไม่ทําจะมีปัญหามากมาย12ปีมีแค่หนึ่งปีที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่คุณผมรับประกันว่าถ้าคุณซื้อกลับไปใช้10วันโชคชะตาของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างมากถ้าไม่เห็นผลคุณกลับมาด่าผมได้ไม่มีใครสามารถเอาชนะคุณได้เล่นไพ่แล้วชนะตลอด เงินที่เคยเสียไปจะได้กลับคืนมาชีวิตและการเล่นไพ่จะดีขึ้นคนที่พกจี้ปีเสียจะมีโชคดีทั้งครอบครัวจะมีความสุขยิ่งพกเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีทั้งครอบครัวจะมีความสุขแม้จะยุ่งแค่ไหนก็ต้องเอากลับไปราคาพิเศษจำกัดเวลาเหลือเพียง100ชิ้นสุดท้ายชิ้นละ399บาทเศรษฐีในกรุงเทพก็ใส่กันรีบคลิกที่ลิงก์เพื่อซื้อด่วน